สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาทำซี่โครงหมูบาร์บีคิว ด้วยวิธีง่ายๆ จากสเต็กซอสเทวดาเพียงขวดเดียว แค่นำซอสมาคลุกเคล้าให้ทั่ว แล้วหมักทิ้งไว้ นำเข้าเตาอบ รอจนสุกนะคะ อร่อยง่ายๆ ทำรับประทานในครอบครัวได้อย่างสบายๆค่ะ สเต็กซอสเทวดา ซอสหมักเนื้อสัตว์ที่ประหยัดเวลา รสชาติอร่อยกลมกล่อม โดยไม่ต้องปรุงเพิ่ม เนื้อนุ่ม และหอมสมุนไพรเครื่องเทศ จากสูตรเฉพาะของเรา อร่อยอย่างนี้ต้องลองกันแล้วนะคะ